กับเส้น ไปเจอเส้นนี้มานะคะ ของเวียดนาม ดูเส้นมันคล้ายก๋วยจั๊บดี ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เอามาลองดูค่ะ นี่ค่ะทุกคนมาดูกัน มันก็พอได้อยู่นะ แต่มันไม่ม้วน อยากกินก๋วยจั๊บไง ก็ต้องแบบนี้แหละลองดู เดี๋ยวค่อยใส่แป้งมันค่ะ ตอนนี้ต้มให้มันนิ่มก่อน นี่ตอนนี้ก็ใส่แป้งมันแล้วนะ ก็หนืดหนืดขึ้นมา สีแบบได้เลยอะ สีเหมือนก๋วยจั๊บมากเลยอะ ถือว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยวต้องลองชิม ว้าว เสร็จแล้วค่ะพะโล้ของสิชา สิชาจะเอาพะโล้นี่แหละค่ะ กินเป็นก๋วยจั๊บค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พะโล้ที่เอามาทำเป็นก๋วยจั๊บกับเส้นเวียดนาม เหมือนก๋วยจั๊บไหมคะ นี่คราวนี้เราก็ไปปรุงแล้วก็ทานได้เลย ขอตัวไปทานก่อนนะคะ งานอดิเรกแม่ลูกนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เล่นต่อรถไฟกับไทชิเนี่ยแหละค่ะ นนไปรื้อ ไปรื้อกล่องใหม่แล้ว ที่เห็นทั้งหมดนี้ฟรีนะคะ เพื่อนส่งมาให้ค่ะ มาแล้วมาแล้วขนมาแล้วขนมาแล้ว เอออะโอเค เอารถไฟมาตั้งจ้ะ อืม ตอนนี้ก็อุ้มเอตะอะเอตะไปนั่งดูพี่เล่นปะ อืม นั่งดูพี่ไทชิเล่นนะ อืม เห็นหนูคานได้หนูค่อยเล่นกับพี่ไทชิเนาะเด้อใช่ปะอยากเล่นใช่ปะ นั่งเก็บข้อมูลไปก่อนนะลูกนะ มามามาช่วยต่อฝั่งนี้ให้เสร็จดีกว่าไหม โอเคอะ หืม พอใจยังลูก มีความรู้สึกยังไงบ้างครับลูก สนุกมากเลยเหรอลูกอืมไทชิ อืมโอ้โหรถไฟมาเรียงใหญ่เลย สนุกสนุกดีใจ แม่มามาเล่นด้วยเหรอมามาอุ้มน้อง อ่ะ ต้องเอาน้องไปวางจะให้เล่นด้วย ช่วยต่อแล้วไง อู้ คนนู้นก็อยากเล่น เป็นไงบ้างครับไทชิ สนุกไหมครับลูก เออ เดี๋ยวป๊าป๊ากลับมาป๊าป๊าต้องตกใจแน่ๆเลย อุ้ย วันนี้รางรถไฟอลังการจังเลย อืม จัดบ้านให้ใหม่สรุปมาม่าจะจัดพื้นที่ไว้ให้น้องคานกลายเป็นจัดพื้นที่ให้พี่ไทชิต่อรางรถไฟ <laughs> อือ อืออ๋อ อย่างนี้เหรอ มันอยู่แบบนี้เหรอ แล้วไงต่อ จูปัจจิงโก อ่ะเปิดสวิตช์ โอ้ นี่จิบ้าเลย โอ้ จูปัจจิงโก โอ้ โอ้ <laughs> มีความสุข <laughs>